โอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม TGPL Play With You League of Legends นะอยู่ผมนายกิ้งครับ ก็ เริ่มครับ ก็วันนี้ครับ เล่นใน map ออกกลางครับ
Noxians.
โอเคครับ ฝั่งผมก็มีนี่นะครับเมมีนูมเล่นเอสเรียลครับ ยูจางเล่นลูเชียนครับ ออกแคนโฟยวันครับ เล่นมอร์กาน่าครับ ไกโรลิคอนเล่นวาลัสโรลิคอนเล่นบีดแข็งครับ ส่วนฝั่งสีม่วงครับ มี CY ครับ เล่นอานิเวียครับ ตูเป็น เกเล่นดาเวนครับ ตูพามี่ครับ เล่นอาคาลีครับไบคา คาริโอเล่นไซล่าครับ แล้วภูมิศูนย์เล่นลักครับ ก็ แล้วนี่ครับโอ้นี่ครับ อาคาลีแหละจ้าเป็น first blood จากทางเอสเรียวครับ แล้วครับ เรามี skill ตามไว้ก่อนครับ ทีนี้ไม่ออกครับได้แล้วศพหนึ่งครับ ลูเชียนน่าเล่น แต่ไม่รู้ว่าออกลางอย่างนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ เพราะว่าออกลางมันไม่ได้ฟาร์มครับ แล้วเราล็อกมาครับ โดนไซล่าครับโอ้ไซล่าแฟนนี้ครับ แล้วมีการกลางบาเรียช่วยจากทางลักครับรอดตายไปเฉยครับไซล่าครับ เอ้ยเอ็ดเรียวเก็บไปได้ครับงามมากช็อตนี้ เป็นมอร์กาน่าครับที่ ปวดกัน ตามแฟดเข้ามาครับ แล้วปวดเก็บไซล่าไปเลยครับ นี่สกอร์เป็น2-0แล้วครับ แล้วบีดแข็งหูแล้ว มันเขาหนีไปได้ครับ โอ้โหเขามีเนี่ยปลาเนี่ยกลาง smoke bomb ครับทำให้รอดเฉยลุยครับ รอดไปได้ครับสำหรับทางอาคาลีครับ
Know your environment.
แล้วบีดแข็งครับโดนเนี่ย Light Binding ไว้ครับล็อกไลล็อกขาครับ โอ้โหยิงไม่โดนครับ เป็นนี่ครับ2-0อยู่ครับ แล้วอ้าวโดนล็อกครับอย่างนี้ครับแล้วเขาปีแปลงไข่ครับแล้วก็ยิงไข่ดีครับ ยิงไข่ครับนี่ครับเป็นวารัสครับที่เก็บไปได้แล้วเข้ามาตายครับสำหรับเป็น double kill ของวารัสนะที่เก็บทางดาเวนมีหนึ่งคนครับ แก๊งมือผีครับ เรียบร้อยครับวารัสเก็บอีกหนึ่งคนครับ ฟอร์มฮอตมากครับตอนนี้ครับ เอสเรียบูบิวครับ ชอบเล่นมาก แล้วดูครับไลท์ไบดิ้งกับซีเซนครับแลกกันครับ อุ้ยบีบแข็งดึงมาโดนลักซวยครับแล้วก็เรียบร้อยเป็นเอสเรียวที่เก็บลักไปได้ครับส่วนไซร่าพยายามจะตามเข้ามาช่วยเพื่อนครับแต่ก็ไม่มีอะไรครับ อุ้ยโดนตัน แข่งมือผีครับ นี่ครับมันเป็น skill poke ที่ดีครับสำหรับทาง เนี่ยครับลูเซียนครับ ดึงมาโดนอานิเวียครับอานิเวียไม่น่ารอดเป็นเอสเรียวที่เก็บไปได้ครับ เอสเรียวเก็บอีกแล้วครับแล้ว ก่อนหามุมก่อนครับ เอล6แล้ว ไม่โดนครับ แล้วโอ้ สวยงาม นอ แล้วนี่ครับโดนอีกแล้วครับสำหรับทาง เฮ้ยไม่ตายครับแล้วก็เป็นเนี่ยครับวารัสยิงหัวตายไปแล้ววารัส ตายครับดีครับเปิดบาเรียแล้วถอยออกมาได้ครับ และอานิเวียก็เรียบร้อยเป็นลูเซียนที่เก็บไปได้ครับ หมดขิงมานีเด้งจริงๆครับที่ทีมนี้เนี่ย มานาไปเท่าไหร่เนี่ย188แล้วครับ ครับ แล้วก็เป็นบีบแทงครับที่กดอันติเก็บไปได้ครับแล้วดูครับต้องไถเอาข้างในครับ ตอนนี้ครับสกอร์เป็น 12-0 ครับ รวดเร็วมากครับโอ้โหแล้วนี่ครับลูเชียนโดนล็อกครับจะเข้าก็เข้าดีครับ เป็นมอร์กาน่าที่เก็บไปได้ครับโหแล้วดูครับอาคาลีเข้ามาพยายามลวงแล้วเป็น double kill ของมอร์กาน่าครับที่เก็บอานาเวียอีกหนึ่งคนครับแล้วอยู่ข้างในนี้แกจะรอดไหมครับสำหรับทาง อาคาลีครับ โหแล้วโหสเตนฮอนไป รอดเฉยครับสเตนฮอน ขอ 3,000 ก่อนครับค่อยกลับเข้าบ้านครับ
Ally has been slain.
โอ้แล้วรักครับ Final Spark มาเต็มหน้าครับลูเชียนครับ โอ้ย อ้าวเฮ้ยสวยครับงานสวยครับ อยู่ไม่รอดแล้วอาคาริเข้ามาเก็บได้เฉย อันติยังไม่มี ไม่อยากได้มานามูนี้อยากได้ไอบอลกันเลดก่อนเนี่ย โอ้ 3,200 อ่ะทีเดียวแล้ว แล้วดูครับอาคาริครับบูถึงด้านในโดนวาลาครับพิซิ่งช็อตปาดหัวไปครับแล้วนี่ครับเข้ามาอุ้ยดาเวนเข้ามาพยายามจะเก็บครับแต่เก็บไม่ได้ครับ แขนโอ้โหแล้วอานิเวียครับปาน้ำแข็งใส่เต็มหน้ามอกาน่าเลยครับ แล้วอานิเวียโดนทางบีแข็งดึงเข้ามาครับแล้วบีแข็งกดอันติไปครับแล้วมีการ เปิดเกาะให้กับทาง นี่ครับเปิดเกาะใช่ไหมนักกีฬาครับเปิดเกาะได้สวยงามมากครับ
Shut down.
โอ้แฟดหนีกันเป็นแถวอะ โอ้ยไม่เป็นไรได้แฟดครับ ก็ตอนนี้16-5ครับ โอ้โห Final Spark แกยิงแม่นเหลือเกิน
It's all skill.
แต่หน้าเราเล่น AD Carry ต่างหากมั่งดีกว่าครับ ดึงมาครับอานิเวียตัวอีกแล้วครับแล้วเนี่ยครับ อาคาริพยายามจะเข้ามาบูครับแล้วโอ้โหมีการเปิดเกาะจากลักช่วยไว้ได้ครับแต่ก็ไม่รอดครับเป็นมอร์กาน่าครับ ที่เก็บทางอาคาริไว้ได้ครับส่วนทางดาเวนก็เก็บบีแคนต่างคนต่างเสียครับ แล้วโอ้โหทีเดียวปาดเข้าไปโอ้โหไม่โดนใครเลย แม่เจ้าปาดเข้าไปกะว่าต้องโดนแน่ๆครับ แล้วกำลังจะตายครับโหต้องช่วยแล้วแหละครับต้องช่วยแล้วแหละโอ้แล้วก็ตายครับเป็นลักที่เก็บ เลี้ยวไปได้ครับแต่ว่าแล้วเก็บลักไปได้ครับเป็น double kill ของทางลักครับ
You have been slain.
นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับเราก็ได้ป้อมไปด้วยครับแถมครับ ชื่อนี้ สาย AP ครับแล้วดึงมาหูบีแข็งดึงไม่โดนครับ
No time to waste.
อานิเวียปาล์มแข็งไปครับไม่มีอะไรครับออกมาเป็น Spirit of the Elder Lizard ก่อนเลยนะ โอเคครับสวัสดีคุณนินจาโรลิคอนด้วยครับมาทันรอบ2นะ ดีใจด้วยครับเดี๋ยวรอบ2มีแน่นอนครับ แล้ว Final Spark มาครับฝุ่นทั้งนั้นครับ แล้วอูบีแข็งดึงมาโดนไซล่าซวยแล้วไซล่าก็ไม่รอดครับเป็นบีแข็งที่เก็บได้แล้วอาคาลีครับพยายามล้วงมาแนวหลังครับอาคาลีล้วงมาแนวหลังจะเอาทางวารัสให้ได้แล้ววารัสครับก็โดนทางดาเวนครับเก็บมันติไม่ได้ครับ นี่ครับเอสเรียวครับ ได้ของแล้วครับผมได้ของที่ผมชอบที่สุด ตั้งแต่อัพ patch เข้ามาใหม่ครับเนี่ย มันคือทางไอบอลกันเลดครับ มันเก็บได้ดีอ่ะเคลียร์ minion ไวครับ แล้วนี่ครับปาดไปครับเอสเรียวครับได้เป็น double kill เลยครับแล้วไซล่าสเตนฮอนครับสเตนฮอนยกไป2ตัวแล้วไซล่าครับโดนดึงเข้ามาแล้วก็เป็นลูเชียนครับที่เก็บไปได้อาคาริเข้ามาครับพยายามจะเอาครับแต่ก็โดนลูเชียนเก็บไปอีกครับเป็น double kill ของทางลูเชียนกับทางเอสเรียวครับ
Ally has been slain.
ฮิวขอฮิวหน่อยครับ ขอยาครับโอ้โหแล้วโดนเนี่ยน้ำแข็งเกาะแล้วลูเชียนเข้ามาครับแล้วก็ Final Spark จากทางลักครับโอ้โห เสี่ยงตายมากๆครับ เอ้าโดน snare โอ้โหแล้วโดนซีเซนด้วย โอ้ย ใจร้ายมากครับโดนซีเซนตายอย่างนี้เนี่ย
An enemy has been slain.
แต่ก็ดาเวนครับก็โดนวารัสเก็บไปครับวารัสนี่ออกมาเป็นทาง แซงกินเบดก่อนครับแล้วก็ VM ซอสอีกอันนึงครับ damage แกพุ่งไป220แล้วครับ แข่งก็ออกของกันเวนมาครับ รู้สึกว่าฝนจะตกครับ ถ้าเกิดเดาไม่ผิดครับ ติยันเลียวผมล่อปาดแน่ ไม่เป็นมานามูเนี้ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูครับอาคาริครับเข้ามาบูครับแล้วโดนดึงครับ ulti จากเอสเลียวไปแล้วครับ ulti จากเอสเลียวครับมัน พยายามตามโอ้โหแล้วดูซีเซน โดนกลางวงโดนกลางวอครับ อ้าวไข่ครับไข่ครับกินไข่ครับแล้วก็เนี่ย Light Binding มาครับ
An ally has been slain.
โอ้โหเมื่อกี้ Final Spark มาเต็มหน้าเลยครับ โดนล็อกขาอ้าวงานเก็บงอครับเต้นฮอนโอ้โหหลุดออกมาได้ โอ้ยแทบดิ้นครับแทบดิ้น
You have slain an enemy.
นี่ครับ สเต็ปโอ้โหแล้วซีเซนอีกแล้ว และอย่าเพิ่งยัน Light Binding มานะ อย่าเพิ่งซีเซนมานะซีเซนมานี่ตายแน่นอนครับ อาคาริเตรียมเข้าแล้วเนี่ย เราหาคิวอยู่ครับ แล้วหัวคาริครับแกรอดเฉยครับแล้วแกก็ไม่รอดเป็นม็อกกาน่าที่เก็บไปได้ครับแต่ทางอาดิเวียก็เก็บม็อกกาน่าคืนไม่ได้เหมือนกันครับ ครับกดคิวไม่โดนใครครับสวยครับ อ๋อย โอ้แต่ ยังไม่ตายนะสำหรับทางคุณบิวจัก โอ้โหไปน้องสปาร์กมาครับเก็บก่อนเลยครับ โอ้เต็มหน้า แล้วเอเดียวครับอันตีปาดเข้าไปครับอุ้ยไซล่าแทบตายครับ อาคาลีครับพยายามเข้ามาล้วงเก็บครับ รอดไปได้เฉย โอ้ยอาคาลีครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวพ่อออกละขึ้นมาฆ่าเลยครับ เอสเลียวก็เก็บไปได้หนึ่งคนครับแล้ว แล้วเป็นไงครับโอ้ยเป็นไลล่าที่ก่อนตายครับวัดตีของแกยิงเอเลียวล่วงไปครับแต่อาคาลีก็เก็บทางลูเซียนไม่ได้เหมือนกันนะก่อนตายครับ ต่างคนต่างเสียครับก็ เอาเป็นลาบิปเปอร์ดีกว่าครับ เจาะกรอบไปเลย ได้ป้อมไหม ผมไม่ได้ป้อมครับ เรามาเป็นน่าจะเป็น Shadow Dan ครับอ๋อ Static Sheep ครับเห็นแล้ว ส่วนทาง
An enemy has been slain.
แล้วนี่ครับวารัสเก็บลักไปได้ครับ แล้วผูเป็น double kill ของวารัสเลยครับเก็บทั้งลักแล้วก็ทางอานิเวียครับ ไม่ไหวแล้วครับดูทรงแล้วแล้ววารัส slow ไว้ครับแล้วก็นี่ครับ แล้วครับ ulti เอสเลียวปาดไปไม่โดนใครครับแล้วดูครับ ความเก่าของเขาครับ ความเก่าจากทางนี้ครับอาคาลีครับเก่าเกินไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
An ally has been slain.
โอ้ไม่โดนครับแล้วกำลังจะตายครับ โอ้ไปนอนสปาร์ค หลบไม่พ้นแล้วก็เรียบโอ้โหเป็นวาระที่เก็บไซล่าไปได้ครับมันหลบไม่พ้นครับมัน <laughs> โอ้ยมันหลบไม่พ้นอ่ะ โอ้โหมันหลบไม่พ้นเนี่ยครับซวยครับ เดี๋ยวก่อนครับ แล้วโอ้โหดูครับ ดาเวนใกล้ตายครับ ไม่มีของ sustain เลือดก็ลำบากครับสำหรับการเล่นแบบกลางแล้วเนี่ยครับ Freezing Shot ครับเต็มหน้าดาเวนล่วงไปเลยครับ มันก็น่าเป็น Sunfire Cape ครับโอ้โหไม่จะถึงไม่กลัวใครจริงๆครับ แล้วลักอะไรจะตายครับแล้วลักก็ไม่น่ารอดครับเนี่ยเป็นทางหูแล้วสเตนฮอนจับได้4ตัวรวดครับสำหรับทาง ฝั่งนู้นครับแล้ว เป็นลูเซนนะที่เก็บไปได้ครับ
An enemy has been slain.
ไอไหนอีกทีเดียวโอ้ยไข่ ดึงมาครับไข่ใช่ไหมแล้วเนี่ยครับ
Has been slain.
แล้วโอ้อันตีมันถอยกลับ
No time to waste.
โอ้ยสแตนอีกคลิปติดคลิปพอดี โอ้ยติดคลิปพอดีเลยครับแต่ทางลูเชียนเอาคืนให้ผมได้ครับ แล้วไซล่าครับแกจะตายแกก็ไม่ตายครับ พีซิงช็อตไปสำหรับทาง แต่นี่ครับซับเทนเลือดได้ครับดูครับดูทีละ48 48ครับ10ตัวก็480แล้วครับ แล้วอาคาริเข้ามาครับผมพยายามจะ หัวใส่ทาง เนี่ยครับวารัสครับแต่ก็เป็นไซร่าที่เก็บลูเชียนไปก่อนนะแล้วปาด ulti ไปครับจะโดนหรือเปล่าครับเนี่ยต้องลุ้นกันอีกครับ โอ้โหไม่โดนใครเลยครับ ปาด ulti ที่เงิบมากว้าวมาก
Legendary.
แล้ววารัสก็เก็บไซร่าจนได้ครับแต่นี่ครับกำลังจะถ่ายกัน2คนครับเป็น double kill ของไซร่าเลยครับ แล้ว Chain of Corruption มานะ
Know your environment.
Final Spark ก็หลบไม่พ้นครับ โอ้ยเห็นแสงมาแวบๆเลยครับแต่มันหลบไม่พ้นครับ แล้วน้องอาคารีครับซวยครับเป็นนี่ครับ คิวของทางผมมั่งแหละครับเอสเรียวครับ
Over here.
ครับต่อครับต่อได้เรื่อยๆครับงานนี้ครับ ไซร่าแกก็วางแถบไปเรื่อยครับ
Who needs a map?
แล้วดึงโดนครับแน่นอนครับ ดาเวนครับแล้วสเตนฮอนจะมาหรือเปล่าครับสเตนฮอนมาไม่มาไม่รู้แต่ปาด ulti ไปแล้วครับเอสเรียวครับสเตนฮอนมาไม่มาไม่รู้ครับปาด ulti ไปแล้วแล้ว Final Spark มาพยายามเผาคนครับ โอ้โหแล้วโดน Light Binding จะตายไปเนี่ย โอ้ยหลบก็หลบไม่พ้นครับ แล้วนี่ครับลูเซียนครับบดเข้าไปยิงครับแล้วเต็นฮอนมาครับแล้วอยู่กลางวงคนเดียวครับไม่มีปัญหาครับแฟดหลบอะไรนะแล้วอาคาลีครับต้องแฟดหนีครับเข้ามาแล้วแฟดหนีครับ นี่ครับแล้วลูเซียนต้องกระโดดหลบเป็นแบบพลวันมากพลวันมากพลวันมากครับพลวันมาก
Know your environment.
นี่ไงครับไป อยากกินผมใช่ไหม
No time to waste.
เลือดก็เหลืออยู่เท่านี้ครับเลือดเหลืออยู่33ครับ โอ้ย แทบดิ้นกดบาเรียไม่ทันแน่นอนที่ตอนตะกี้รู้ตัวเองเลยครับ ว่ากดบาเรียไม่ทันครับ เกมนี้จะยืดก็ยืดเหรอครับ Statikk Shiv มันโดนด้วยดิครับ Statikk Shiv เนี่ย แล้วนี่ครับโอ้ดึงมากินครับแล้วอาคาลีครับเข้ามาอีกแล้วครับ อาคาลีพยายามเข้ามาโอ้แล้วปาดติสวยงามมากครับแล้วอาคาลีครับยังไม่ตายครับอาคาลียังไม่ตายแล้ว Freezing Shot ไปครับโดนแล้วครับ แล้ว Final Spark อะ โอ้เลยครับ Final Spark ครับ โอ้ย กด barrier ไม่ทัน แต่ก็เป็นเนี่ยครับบาลานที่แก้แค้นคืนให้ได้ครับเก็บทางอาคาลีไปครับ โอ้โหรอดแกแกแกนะแกครับ ก็เป็นรองเท้าที่เป็น นี่ดีกว่าครับ ยิงไวยิงไวยิงไวใส่เต็มครับ โอเคครับออกมาเป็นซับเพลเลื่อนบ้างนะครับมันอยู่ไม่ได้จริงครับหูแล้ววารันครับเก็บทางไซล่าไม่ได้ Freezing Shot โอ้โห ออกของกันมาลืมล่ำแล้วครับแล้วดูครับเนี่ยดึงมาครับกลางกำแพงขังตัวเองครับสำหรับทางเมื่อกี้ครับ อานิเวียครับ รอก่อน รอก่อนครับรอก่อนครับ รอหาก่อนครับ แล้วเนี่ยแอนเรียป่าตีมาเต็มหน้าดาวเวนครับฟุกมากครับช็อตนี้ครับ บอกว่าฟุกอย่างยิ่งครับ
You have slain an enemy.
เข้าถึงในบ้านครับ อ้าวครับสวยครับ แล้วก็เรียบร้อยเป็นวาระที่ได้ทั้งไซล่าก็ได้ป้อมไหมครับ รีบอยู่ครับคุณนินจาครับใจเย็นครับ คิดว่าผมไม่รีบใช่ไหมเนี่ย ผมรีบสุดตัวโก่งมากครับเนี่ย
Your team has destroyed an inhibitor.
แล้วนี่ครับนี่ครับเราเขาต้องเข้ามาแน่นอนครับ
No time to waste. Nice choice.
เรารีบจบให้อยู่ครับ เดี๋ยวนาใจเย็นนะครับทีมนู้นเขาก็เล่นกันได้ครับ แล้วโอ้โหเนี่ยครับบิดแข้งครับดึงมากินเฉยครับ โอ้โหบิดแข้งแก๊งมือผีครับ พยายามรีบจบอยู่ครับใจเย็นครับ บิดแข้งแก๊งมือผีครับ
Know your environment.
แล้วอ้าวนิเวียซวยครับเข้ามาโดน วารัสเก็บไปอีกครับวารัส top form มากครับ ตีเข้าไม่ได้อ้าวได้แล้วครับนี่ครับแล้ว Final Spark มาครับแล้วสเตนฮอนไปไม่โดนใครเลยครับ
Ally has been slain.
โดนนี่ครับสเตนฮอนโดนครับ นี่ครับรอให้แล้วครับยิงเข้าไปครับหูย เป็นเนี่ยลูเชียนเก็บไซล่าไม่ได้ส่วนทางวารัสก็เก็บดาเวนแต่ก่อนตายครับดาเวนเก็บเอสเซียแล้วเป็นไซล่านะที่เก็บ
Legendary.
ทางดาเวนไปเก็บวารัสไปได้ครับ ขาดอีก500ครับจะได้ของสำคัญแล้วตีป้อมครับตีป้อมหน่อยครับ ยิงทีแสบมากดาเวนโหแล้วดูครับขาด ulti มาเลยครับ ulti ลูเชียนนี่แบบสุดยอดอ่ะ มันคือเกมที่ล็อก target ครับ ผมใช้คำนั้นว่ามันคือเกมที่ล็อก target นะครับ ว่า target แบบ ไปเลยครับไปแล้วครับ อันติจากเอสเซียไปไม่โดนใครเลยครับแล้วดาเวนโดนลากมากินครับไม่แล้วก็ นี่ครับ ลูเชียนแกออกมาเป็นสาย AD ครับไม่ได้ AP Carry นะ ก็เลยแบบ
Rampage.
แล้วก็เอาจนได้ครับ
Agreed.
AP แก448แล้วครับ488อะ แล้ว Final Spark มาก็ไม่โดนครับแล้วรอดเฉยครับ ตีป้อมแล้วตีป้อมแล้ว ฮุกเข้าให้ครับ บุกเข้าให้ครับแล้วก็นี่ครับเราจะแปลงเป็นหินครับ แปลงเป็นหินแล้วก็ยิงไข่ทั้งที่หินนี่แหละครับแล้วดูเชียนก็เก็บอนิเมียไปได้ครับ จบแล้วครับจบแล้ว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 ครับนี่ครับ ตามถึงหน้าครับโอเคนะจบแล้วครับ ก็เป็นทางทีมผมชนะครับ โอเคครับเกม2ทันนะ ทันนะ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 ครับ
Victory!
โอเคครับไปเริ่มเกม2กันเลยครับ การ์ตูนก็เล่นอยู่ครับ สร้างเกม โอเคครับก็สร้างเกมเข้าไปครับแล้วก็รอ